คำศัพท์ภาษาญ,ญี่ปุ่นเกี่ยวกับฤดูฝนอาเมฝนตกคุโมริมีเมฆฮาเซมีลม คามินายฟ้าร้องยีนาซุมะฟ้าผ่าอาราชิฮายุอาราเรลูกเห็บ ความชื้นกระดาชุดกันฝนภาษัตรร่มนิจสายรุ้ง Thank you for watching my video. Please subscribe my channel.